กลายเป็นนักเตะหัวใจใหญ่กว่าตับอีกคนครับสำหรับปีแอร์-เอมิล ฮอยเบิร์กหลังเจ้าตัวได้แผลเวอร์วะบริเวณหน้าแข้งในแมตช์ล่าสุดกับโปรแกรมคาราบาวคัพรอบรองที่ Tottenham Hotspur ต้องโคจรมาเจอเบรนท์ฟอร์ดคู่แข่งจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นราวนาที 84 จากจังหวะเข้าบอล 50-50 ตรงกลางสนามระหว่างฮอยเบิร์กกับจอช ดาซินวา โดยฝั่งจอร์จเป็นฝ่ายเปิดปุ่มเล่นอันตรายใส่มิดฟิลด์ไก่เดือยทองจนผู้ตัดสินไมค์ดีนต้องวิ่งไปเช็ค VAR ก่อนจะกลับมาควักใบแดงไล่ดาซินวาแบบไม่ต้องคิดมากครับ ความจริงเพลย์นี้ฮอยเบิร์กเลือกจะยั้งเท้ากลับเซฟตัวเองก็ได้เพราะทั้งสกอร์ที่สเปอร์นำห่าง 2-0 และเกมก็ใกล้จบแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเล่นเสี่ยงด้วยซ้ำแต่ก็นั่นแหละหมอนี่ถอยเป็นซะที่ไหนเจ้าตัวเข้าเป็นเข้าบวกเป็นบวกและเขาก็โดนย่ำสนับแข้งเต็มๆ คือแม้จะมีสนับป้องกันชั้นหนึ่งแล้วแต่หลังฮอยเบิร์กเปิดถุงเท้าออกมาทุกคนก็ต้องพบกับภาพสุดน่ากลัวครับเมื่อแข้งของหมอนี่เป็นแผลฉกรรจ์เวอะหวะพร้อมกับเลือดที่ค่อยๆไหลอาบเต็มหน้าแข้ง ช็อตต่อเนื่องคือทีมแพทย์ของสเปอร์รีบวิ่งเข้าไปดูนักเตะก่อนจะประคองตัวฮอยเบิร์กออกมาประเมินอาการว่าเขาเล่นต่อไหวหรือเปล่าที่ข้างสนาม แน่นอนว่าแผลขนาดนั้นหมอไม่กล้าเสี่ยงให้ฮอยเบิร์กเล่นต่อแน่ๆฝั่งมูรินโญ่จึงตัดสินใจเปลี่ยนจาเฟตทันกันก้าลงไปแทนห้องเครื่องคนสำคัญทันทีครับและความพีคอยู่ตรงนี้แหละเพราะฮอยเบิร์กเองไม่ยอมโดนเปลี่ยนตัวเขาตั้งใจจะกลับลงไปเล่นต่อให้จบอารมณ์แบบคนกำลังมันนะอย่าห้ามดิ ช็อตดังกล่าวทำเอาเดือดร้อนมูรินโญ่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆต้องเข้ามาฉุดดึงห้ามปรามและเกลี้ยกล่อมจนหมอนี่ยอมเดินกลับเข้าอุโมงค์ด้วยสีหน้าเซ็งๆโดยหลังจบเกมคู่กรณีอย่างจอช ดาซินวารีบออกมาทวิตขอโทษฮอยเบิร์กว่าใครก็ตามที่รู้จักผมคุณรู้ดีว่าผมไม่มีเจตนาและผมจะเก็บความผิดพลาดนี้มาเป็นบทเรียนครับ ฝ่ายฮอยเบิร์กเมื่อเห็นคู่แข่งส่งคำขอโทษมาแบบนั้นเขาจัดการรีทวิตกลับแมนๆพร้อม quote สุดเท่ว่าแน่นอนนายไม่ได้ตั้งใจดังนั้นไม่มีอะไรต้องกังวลฉันเป็นชาวไวกิ้งแค่นี้จิ๊บจอยมากอาจจะมีก็แค่สนับแข้งอันใหม่ที่นายติดหนี้ฉัน การตอบกลับของปีแอร์-เอมิล ฮอยเบิร์กเรียกเสียงฮือฮาในโลกทวิตเตอร์ไม่น้อยหลังมีคนกดไลค์ทะลุหลักแสน account บางคนบอกว่านี่สิลูกหลานชาวไวกิ้งของแท้ บางก็บอกไอ้หมอนี่แม่งใจนักเลงว่ะโดนขนาดนั้นยังไม่ลุกมาเอาเรื่องคู่แข่ง อีกคนยกย่องนักเตะรายนี้ว่านักรบย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดา ความจริงต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฮอยเบิร์กบ้าดีเดือดและทุ่มเทเกินร้อยจนได้เลือดครับย้อนกลับไปยังเกมกับ LASK Linz ในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มหมอนี่ก็ทุ่มสุดตัวจนหัวร้างข้างแตกแต่หลังทำแผลเสร็จเขากลับลงไปเล่นต่อโดยไม่สะทกสะท้านมาแล้ว ในเมื่อหัวใจใหญ่กว่าตับเลือดนักสู้เต็มเปี่ยมแถมผลงานในสนามก็กลายเป็น key man คนสำคัญมาทรงนี้ปีแอร์-เอมิล ฮอยเบิร์กคงได้เป็นขวัญใจเหล่ายิดอาร์มี่กันยาวๆครับ